สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมกะพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ท้องทะเลคูเวตเนาะครับ อันนี้ก็อยู่เป็นทะเลของประเทศคูเวตครับพี่น้องตอนนี้ผมอยู่ประเทศคูเวตครับกะพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศท้องทะเลคูเวตเนาะครับก็สิเป็นประมาณนี้เนาะครับเนาะจังได๋ก็ฝากผลงานในเด้อครับทางช่องเฒ่าคิมบ้านนา Channel ครับผมก็สิพยายาม หาถ่ายบรรยากาศทำคลิปเกี่ยวกับบรรยากาศต่างๆของประเทศคูเวตครับฝากติดตามผลงานในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเดี๋ยวไปชมกันเลยเนาะครับเนาะครับ ครับ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศของทะเลเนาะครับเนาะทะเลของวันนี้เป็นวันหยุดของ ประเทศคูเวตครับเพราะว่าเพิ่นหยุด สำหรับไว้อาลัยให้กับ กษัตริย์ของเพิ่นเนาะครับที่ได้เสียชีวิตลงไปเมื่อ2วันก่อนเนาะครับเนาะก็ มื้อนี้ก็ยังเป็นวันหยุดอยู่ครับก็สิมีผู้คนเยอะครับเพื่อมาพักผ่อนเนาะครับเนาะก็ ครับ นั่งกันเต็มปกติก็สิบ่หลายปานนี้ครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้สิเป็นพิเศษครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดเพิ่นหยุดไว้อาลัยให้กับกษัตริย์ของประเทศคูเวตครับพี่น้องเพิ่นได้เสียชีวิตเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ครับผมทะเลข้างนี้สิยังบ่ทันได้ปรับปรุงครับพี่น้องสิเป็นแบบว่าไอ้นั่นอยู่ครับ อีกข้างนี่สิบ่ทันได้ปรับปรุงครับดูจากทรายจากอันนี้ก็สิแตกต่างกันอยู่ครับพี่น้อง ครับถ้าเป็นข้างนี้สิปรับปรุงแล้วครับพี่น้องเพิ่นสิปรับปรุงปลูก ต้นไม้ตกแต่งทรายให้สวยงามแล้วก็มีเก้าอี้ครับพี่น้องเก้าอี้ไว้สำหรับนั่ง แต่ว่าน่าสิเสียตังค์ครับพี่น้องซื้อเป็นคูปองเข้าไปแล้วก็ค่อยสิไปนั่งตรงนั้นได้ครับ แล้วก็จะมีความแตกต่างเนาะครับเนาะระหว่างที่ปรับปรุงกับยังไม่ได้ปรับปรุงครับผม ผู้คนเยอะครับวันนี้เยอะมากเยอะเป็นพิเศษเลยล่ะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วครับวันหยุด สวยงามครับ แต่ว่าก็จะต่างจากบ้านเรา ถ้าเป็นบ้านเราก็จะมีเต้นขายเหล้าอะไรพวกเนี้ย แต่ที่นี่จะไม่มีครับ มีก็แค่ขายน้ำ ขายอะไรทั่วๆ ไปครับ เครื่องดื่ม อาหารทั่วไป แต่วันนี้ก็มีเปิดขายประปรายครับ แต่ตรงนี้จะเป็นไอ้นั่นครับ ตรงนี้จะเป็นข้างในจะเป็นหลังของสวนสนุกครับ ตรงนี้ถ้าจะเข้าไปตรงนี้ได้ต้องเสียเงินครับ แต่นี่เป็นข้างหลังครับ 4 KD ต่อหนึ่งคนครับ ถึงจะเข้าตรงนี้ได้ ครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ครับผม เฒ่าคิมบ้านนา Channel ก็ขอฝากผลงานไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง กะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาครับ ครับ สวัสดีครับผม